ทอดไข่ยังไงให้อร่อย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วดูคลิปนี้ให้จบคุณจะพบคำตอบครับ สวัสดีครับผมบ๊อบบี้วีระสุวัฒน์ครับ ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่กับเชฟกบจากช่องคิทเช่นกบนะครับ วันนี้ผมมีคำถามอีกแล้วเชฟกบ
ครับ
คือ มันเป็นเรื่องง่าย ๆ แต่ว่า คิดว่าหลายๆคนก็ ไม่รู้อะว่ามันต้องทำยังไง คือ ทอดไข่อะ มันมีเทคนิคไหม
ทอดไข่ไงเหรอโอ้บ๊อบบี้กูคิดว่ามึงจะถามหา ทำรีชัตโต้ยังไงให้อร่อยทำลาซานญ่าไงมึงถามทอดไข่
เอาจะถามอะไรล่ะ
มันอัศจรรย์จริง <laughs> ทอดไข่
คือช่วงเนี้ยมันกักตัวกันไงพอกักตัวแล้วก็
เดี๋ยว เอา
อาหารมันต้องง่ายๆใช่ไหมล่ะ
เอาทอดอยากทอดไข่ให้อร่อยไปท่าไหนอยากทอดไข่กรอบ
เออ เออ
มึงใส่เปลือกไข่แม่งลงไปมึงกรอบเองแหละ <laughs> ไม่จริง
เอาถาม เดี๋ยวนะ
ฮะ
อันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องฮาเนี่ยใส่เปลือกไข่
เรื่องหาเรื่องหาเรื่องหามึงก็กรอบไหมล่ะมึงใส่เปลือกไข่มึงว่ามันกรอบไหมเออ
เอาก็กรอบเลย แล้วเปลือกไข่มันกินได้ไหมล่ะ
ได้ตามน้ำมันกินได้นะเปลือกไข่
นะ
มันจะทำอาหารได้หลายๆอย่าง ในการ เขาเรียกว่าทำให้ตัวคงรูปตัวอะไรนี่มันต้องเรียนลึกลงไปเรื่อยๆ
อ่า
วันนี้มาเอาง่ายๆแค่นั้นก็พอแบบว่าอะไรนะมึงถามว่าอะไรนะ
ทอดไข่ยังไงให้อร่อย
ทอดไข่ง่ายให้อร่อยใช่ไหม เดี๋ยวนะ ทอดไข่ยังไงให้อร่อยโอ้มันเป็นเรื่องยากเหมือนที่มึงว่าเนาะ
อืม
มันเป็นเรื่องง่ายแต่ตอบยาก
เออ
<laughs> สัจจัน
เรื่องง่ายแต่ตอบยาก
การทำอาหารนะมึงมันจะมีอยู่สามหัวข้อใหญ่ๆเลยคือหนึ่งคือการเลือกวัตถุดิบ แล้วมึงจะเลือกวัตถุดิบยังไงสองการเลือกใช้อุปกรณ์หรือเลือกใช้เครื่องปรุงให้มันสอดคล้องกับวัตถุดิบที่มึงจะทำ
อืม อืม
สาม มันจะเป็นเทคนิคในการทำ
อืม
เดี๋ยวกูจะเล่าแต่ละหัวข้อเลยนะ เอาง่ายๆเลยไข่นะ
อืม
การทอดไข่นะ
ข้อแรกคือไข่
ไข่ การเลือกไข่ก็คือการเลือกวัตถุดิบแหละไข่ต้องใหม่นะ
อืม อืม
ไข่ใหม่อ่ะมันจะเป็นไข่ที่แห้ง คือน้ำค้างของไข่มันจะน้อย
อืม
พอน้ำค้างของไข่มันน้อยหรือว่าไข่มันแห้งเนี่ย เวลาทอดขึ้นมาเนี่ยมันจะฟูง่าย
น้ำค้างของไข่
น้ำค้างของไข่ถ้ามึงเป็นเชฟมึงจะรู้ว่าน้ำค้างของไข่คือมันจะมีไข่ขาวไข่แดงแล้วก็จะมีน้ำค้างของไข่ ถ้าเป็นไข่เก่าน้ำค้างของไข่มันจะเยอะ ก็เหมือนการทอดกูจะอธิบายยังไงดีวะ การทอดแป้งอ่ะ ถ้าทอดแป้ง แห้งๆหน่อยมันจะฟูง่าย
อืม
ถ้ามึงทอดแป้งที่มันเปียกๆน้ำมันโชกๆมันจะฟูยาก ไอตัวน้ำค้างของไข่เหมือนกันน้ำค้างของไข่เยอะมากเท่าไหร่ มันก็จะทำให้การทอดไข่ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ สรุปก็คือมึงเลือกไข่ที่มันใหม่แล้วกัน
เออ
ถ้ามึงเอาไปแช่ตู้เย็นไว้มึงก็มาพักความเย็นไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อน
อืม
ให้มันหายเย็นก่อนแล้วมันจะทอดง่าย
เราจะรู้ได้ไงอันไหนไข่ใหม่ไข่เก่า
ไข่ใหม่ไข่เก่ามึงถามเขาเลยเขาไม่โกหกหรอก
ไม่คือ เอา อย่างพ่อผมอะ
เออ
ไปถามร้านอะอันไหนไข่ใหม่ไข่เก่า
ไข่มา
เขาก็บอกไข่ใหม่
<laughs> เอออันนี้
พอมาทอดเสร็จปุ๊บ
แมงเก่าเออมันไม่ใหม่มันไม่กรอบใช่ไหมมันไม่หอมเออ
มันไม่ใหม่นะ แล้วมันจะดูยังไง
อู้มันดูยากนิดนึงนะว่าไข่เก่าไข่ใหม่เนี่ยนะ เพราะว่ามันต้องอาศัยความซื่อสัตย์จากแม่ค้าเลยแหละเอาดูง่ายถ้าไข่ใหม่เอาสังเกตจากลักษณะของกายภาพนะ ตัวเปลือกของไข่นะมันจะนวลๆ มันจะเหมือนแบบเหมือนเอาเราเอาไข่ไปล่างอ่ะ
อืม
แล้วมันจะยังไม่มีคราบขาวติดพูดง่ายอ่ะประมาณนั้นสังเกตจากกายภาพ
อืม
แต่ว่าสังเกตจากภายในนี่ดูยากมากเลย
อืม
ถ้าอันไหนที่แบบขาวๆแล้วหรือว่าเป็นนวลๆแล้ว
อืม
ไข่มันจะเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะสั่งเซลล์ป้องกันตัวเองทำให้ไข่นวล
อืม
ถ้านวลๆอ่ะคือมึงตีสันนิษฐานไว้เลยมึงเป็นไข่เก่า 100%
อ่าอ่าไข่ต้องใหม่ใช่ไหม
ไข่ต้องใหม่
แล้วถ้าเกิดไข่ไม่ใหม่มันจะอร่อยไหม
อร่อยแต่
ทำยังไงให้มันอร่อย
อร่อยจากเครื่องปรุงนะมันไม่ใช่อร่อยจากความเด่นชัดของวัตถุดิบ
อ่าอ่า
ก็บอกแล้วไงว่าคนอ่ะกินรสสัมผัสของวัตถุดิบ
อ่า
ถ้าคนแลบลิ้นจระเข้ทั่วไปเขากินจากเครื่องปรุงกินจากผงชูรสกินจากอะไรว่าอร่อยหมด
อ่าอ่า
แต่รสสัมผัสที่แท้จริงของไข่มันจะไม่ได้สัมผัสเลย
อ่า
นี่แหละเขาต้องเลือกไข่ที่มันเป็นไข่ใหม่
อ่า
มันจะหอมสังเกตไหมว่าเวลาทอดไข่อยู่ไกลเลยนะแม่ทอดไข่อยู่หลังบ้านแต่ว่าแม่งหอมถึงเนี่ย
อ่า อ่า
นั่นนึงคือไข่ใหม่แม่ไปจับไข่มาจากในรังใช่ไหมแล้วก็มาทอดเลย
อ๋อ อ่า อ่า
นั่นแหละเขาเรียกว่าไข่ใหม่
อ่า
ไข่แห้งไข่มีน้ำค้างของไข่น้อย
อ่า
มีน้อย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 มันก็จะทำให้ไข่ฟูแล้วก็จะ
อ่า
เป็นความเด่นชัดของวัตถุดิบมากขึ้น
อ่า
แต่ทีนี้มาถึงข้อ2เนาะข้อ2คือการเลือกใช้วัตถุดิบ ไม่ใช่ขออภัยเลือกใช้อุปกรณ์ ไข่เป็นจะ โดยส่วนมากนะในประเทศในโลกนี่มีประมาณ2ประเภทคือประเภทเป็นประเภทไก่ไข่กรอบ ที่เจียวออกมาแล้วให้มันกรอบถูกไหม
อ่า
กับอีกอย่างหนึ่งคือเจียวออกมาให้มันนุ่มฟู
อ่า
แล้วก็ไข่ออนเซ็นไข่อะไรของญี่ปุ่นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลัง ทีนี้การทอดไข่กรอบนะ
อ่า
เราจะใช้กระชอนทอดนะ
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้เทไข่จ้วกลงไปเลยทีเดียวนะ อันนั้นมันจะเป็นไข่ประเภทนุ่ม ใช้กระชอนรองอย่างนี้แล้วก็เทโจ๊กลงไปให้ไข่ค่อยๆยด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 ลงไปมันก็จะเป็นฟองฟองฟองในตัวนี้มันจะกรอบ นะใช้กระทะทรงแบนเหมือนเดิมนะพอเวลาใกล้ๆจะสุกก็พลิกไข่เราก็เร่งไฟนิดนึงเพื่อที่จะให้มันกรอบ
อ่า อืม
อันนี้มันจะเป็นไข่กรอบแต่นานๆจะไม่ค่อยได้กินกันหรอก ไข่กรอบไม่ค่อยมีใครเห็นเพราะมันจะโดยส่วนมากจะเป็นเชฟเท่านั้นที่ทำ
เอ
แล้วโดยส่วนมากเราจะได้กินจะเป็นประเภทไข่นุ่ม
อืม
ที่แบบเขาทอดขายกันทั่วไปข้าวโป๊กไข่เจียวแล้วก็จะเป็นไข่นุ่มใช่ไหมล่ะ
อ่า
ไข่นุ่มมันก็จะเป็นเทคนิคของมันก็คือ นี่แหละ เดี๋ยว เลือกใช้วัตถุดิบเลือกใช้อุปกรณ์
อืม
ให้ตรงกับไข่ที่เราจะทอด
อ่า
ไข่นุ่มก็จะต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นหม้อทรงสูง
อืม
บ้านเราเรียกหม้อหู
อืมอืม
หม้อหูก็ได้หรือเป็นกระทะทรงสูงแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นหม้อเคลือบก็ได้นะ
อืม พูดง่ายๆ
เพื่อที่
ที่น้ำมันมัน ที่น้ำมันมันท่วมๆหน่อย
ใช่น้ำมันมันต้องท่วมหน่อยเพราะว่าเราจะทำให้ คงความร้อนภาษาโคราชเขาเรียกว่าให้มันละอุ
อืม
ให้มันละอุอยู่ข้างในก่อนสักระยะหนึ่ง
อ่า
คือไม่ต้องรีบทอดไอ้ประเภทไข่นุ่มเนี่ยนะ
อ่า
พอใช้หม้อสูงสูงใช่ป่ะให้มันตรงกับไข่นุ่มที่เราจะทอด
อ่า
ทีนี้มันก็มีเทคนิค ขั้นตอนที่สามก็คือเทคนิคของมันนั่นแหละ
อ่า
อย่างที่ผมว่า
อืม
ทอดไข่กรอบไม่ประเภท ไข่กรอบแบบเมื่อกี้เนี่ยคือใช้กระชอนในการทอด
อ่า อ่า
แล้วก็เร่งไฟตอนสุดท้ายเพื่อที่จะให้มันกรอบ
อ่า
ทีนี้ไข่นุ่มใช่ไหมไข่นุ่มแล้วก็ตั้งไฟให้มันร้อนไฟระดับกลางนะกลางถึงเกือบอ่อนได้เลยแหละ เทโดยไม่ต้องใช้กระชอนลงไปเทไข่ลงไปเลย แล้วค่อยๆปล่อยให้มันเดือดขึ้นมาแล้วอุบุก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 ขึ้นมา สักระยะหนึ่งพอดูว่าข้างล่างมันน่าจะสุกแล้วขอบมันขึ้นฟูแล้วใช่ไหม
อืม
ค่อยกระเต็ดเอากระเต็ดเพื่อที่จะกลับด้านของไข่
อืม
ปุ๊บขึ้นมาแล้วข้างล่างมันจะค่อยละอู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 ขึ้นมาใหม่
อืม
สังเกตว่าไข่ตรงเนี้ย ไอ้ขอบข้างนอกมันจะกรอบ
อ่าอ่า
แต่พอปาดเข้าไปข้างในปุ๊บมันจะเป็นไข่ชั่นของมันแบบ
อ่า
อุ้ยหอมอร่อย
อ๋อ
นี่แหละ การทอดแบบไข่ฟู สังเกตง่ายๆอะไรนะไข่เจไฝประตูผีอะไรนะเขาจะทอดแบบน้ำมันท่วมเลย
อืม
แล้วก็จะค่อยๆค่อยๆทอดแต่มันละอูละอูละอูขึ้นพอปาดมาข้างในแม่งเป็นฉ่ำเขาเรียกว่าจุยซี่ พอตอนสุดท้ายนะ พอตอนสุดท้ายเวลาจะสุกแล้วใกล้ๆที่จะพอละพอประมาณละ
อืม
เร่งไฟขึ้นนิดนึงไม่ถึงก็ไฟแรงเพื่อที่จะให้ข้างนอกมันกรอบ นี่เดี๋ยวมันจะหอม นะบ๊อบบี้มึงรู้ไหมว่าการทอดไข่ มึงว่าก็ใช้น้ำมันอะไรหอมที่สุด
ใช่อะไร
ก็ใช้น้ำมันหมู น้ำมันหมูน้ำมันหมูเนี่ยน้ำมันหมูเจียวเนี่ย
เออ
มันถูกกับไข่อย่างรุนแรงเลยมึงอะ
แล้วน้ำมันพืชอะไรพวกเนี้ย
น้ำมันพืชไม่หอม อย่างมึงได้ไข่ใหม่มาก็จริงแต่ว่ามึงใช้น้ำมันพืชหอมมึงใช้น้ำมันพืชทอดใช่ปะ
เออ
มันก็จะตัดความหอมมึงไปครึ่งนึง แต่มึงใช้น้ำมันหมูทอดคู่กับไข่ใหม่ที่มึงเลือกมาได้อะ
เออ
แม่งจะหอมสามบ้านเจ็ดบ้านเลย ส่วนไอ้สูตรมึงไปดูใน YouTube เอา มันอยู่ที่เทคนิคการทอด
อืม
สูตรมึงจะเอาเปรี้ยวเอาเค็มเอาใส่นู่นใส่นี่อะไรเรื่องมึง แต่มันอยู่ที่เทคนิคที่บอกเราไปฟังเมื่อกี้ไหนมะ
อ่ะสามอย่าง
สามอย่างก็คือหนึ่งเลือกไข่ที่ใหม่
ครับ
สองใช้วัสดุอุปกรณ์ให้ถูกกับประเภทของไข่ประเภทที่จะทำให้ไข่ฟูหรือไข่นุ่มไข่ฟู ให้ใช้กระทะแบนใช้กระชอนช่วยถ้าไข่นุ่มให้ใช้หม้อหูเพื่อที่จะให้มันละอู้ขึ้นมาเห็นไหมล่ะ
อ่า
แล้วก็เร่งไฟนิดนึงเพื่อที่จะให้มันกรอบรอบนอกตอนสุดท้าย
อ่า
ไอ้เร่งไฟกับ การใช้น้ำมันหมูในการทอดมันคือเทคนิคของมันเลย
อ่า
นี่แหละเทคนิคของมัน น้ำมันหมูยิ่งเจียวใหม่เท่าไรยิ่งหอมหลุ่มมันนั่นเลยมึง
อ๋อ
ทีนี้มึงจะไปทอดที่ไหนก็ได้ใจไงก็ได้ คนติดใจ3 บ้าน 7 บ้านเลยมึง
แล้วส่วนมากที่พวกเชฟที่เขาทำแบบไข่ทอดราคาแพงๆอ่ะ เขาใช้แบบไหน
เขาใช้ไข่อย่างเรานี่แหละ
เหรอ
ใช้น้ำมันหมูใช้เราอย่างเรานี่เอง
แล้วทำไมมันแพงกว่า
มันแพงกว่าคือมันอยู่ที่ราคาของเชฟ
อ๋อ
<laughs> กินรสชาติก็ไม่ได้แตกต่างจากกูเท่าไหร่หรอก แต่ว่าถ้า อยากให้มันแพงมันจะเป็นประเภทไข่นุ่มที่เขาจะสอดใส่นุ่นลงไป
อ๋อ
ใส่คาเวียร์
เออ
ใส่ปู
เออ
ใส่หอยใส่อะไรใส่หอยนางรม
เออ
เพื่อที่จะให้อัพราคามันแพง
อืม
ใช่ไหมล่ะแต่มันอยู่ที่ราคาของเชฟด้วย
อ๋อ
ถ้าไอ้กบทอดก็ได้40-50 บาท ถ้าเชฟนู่นเชฟนี่ทอดก็อาจจะได้ จาน100 200อะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าเป็นไข่เจียวปูก็อาจจะเป็นพันอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็ตามวัสดุที่มันสอดใส่อยู่ข้างใน แต่ประเภทไข่กรอบเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะประเภทไข่กรอบนะ มันจะใส่ได้ประเภทฟูอย่างเดียว เพราะพอปาดกำลังในแล้วมันจะจุ้ยซี่อยู่ด้านใน อย่าลืมนะน้ำมันหมู กับไข่ที่ใหม่ๆน้ำข้างของไข่น้อยๆมันจะทำให้ไข่ที่คุณทอด3หอม3บ้าน7บ้านในท่านผู้ชมไปลองทำดูเด้อ โอเค
โอเควันนี้ ถ้าเกิดว่า อยากให้เชฟกบ
<coughs>
สอนให้แบบ สุดๆเลยอ่ะ
ได้
ก็เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้
ทิ้ง เดี๋ยวแอดมินผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ท้ายคลิป
ทิ้งไว้ให้ อ่า
ตามกันไปว่ากันไป
โอเค
สอนแบบละเอียดยิบเลยแล้วจับมือทำเลยแหละ
แล้วก็ ถ้าจะตามเชฟกบก็เดี๋ยว คิดเช่นกบ ใน YouTube เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้
ครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยว ต่อไปจะเป็น เทคนิคการทำอาหารอะไรเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะครับ
ดูกันข้างหน้าว่าข้างต่อไปผมจะมีเทคนิคมาทำอะไรฟังทำอะไรให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ มีเทคนิคทุกอย่างอาหารทุกประเภทมีเทคนิคทุกอย่างอยู่ที่ว่ามึงจะทำอะไรแค่นั้นเองทำเหมือนชาวบ้านมึงก็อร่อยเหมือนชาวบ้านถ้าทำแบบคิดเช่นกบคิดแบบกบทำแบบกบอร่อยกระดกดากเนี่ยนะมันก็จะอร่อยแบบแปลกๆนะ
เอาใหม่ดิอร่อยกระดกดา
เอ้า ช่องผมคือช่อง Kitchen กบ
อ่า
ทำมา Kitchen กบคือหมายความว่าคิดแบบผมเนี่ย
อ่า
แล้วก็ทำแบบผม
อ่า
อร่อยกระดกดากมันก็จะมีสโลแกนมันคือ Kitchen กบ คิดแบบกบทำแบบกบอร่อยกระดกดากเข้าใจไหม
อ่าโอเค
มันก็จะอร่อยแบบไม่เหมือนใครนะเอา ประมาณนั้น
เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้าครับผมใครรู้ว่าคลิปหน้าผมจะ หาเทคนิคของ การทำอะไรมาให้ผู้ชมได้ดูกัน